เป็นกิน
โดย
คันอันสี่เดือนไปมันก็สิเป็นคนแล้ว
แพง
โดยเอ้ยนั่นก็กินอยู่เนาะเอ้ยเนาะ
กิน
อ๋อ
ผัวนำบ่ได้กินผัวน่ะ
อ๋อ ที่เพิ่นมาครัวอยู่นี่ก็กินมื้อน่ะเนาะ
แม่นกิน
กราบสบายดีเด้อสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคน บ่ว่าสิอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้พี่น้องเนาะบ่เสียงก็มาบ้านดงหมักแงวพี่น้องเอ้ยเมืองอุทุมพร แขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเนาะ สิเข้ามาเยี่ยมมายามครอบครัวของ อ้ายโนงใจดีพี่น้องเอ้ยเพราะว่า หลายอาทิตย์แล้วล่ะหรือว่าประมาณหนึ่งเดือนนั่นล่ะพี่น้องเนาะ บ่เสียงก็ได้ซื้อน้ำเครื่องของมามอบให้ทางครอบครัวเราพี่น้องเนาะว่าเราก็อยากมีทุนมีฮอน อ่าสร้างตัวในครอบครัวเราแหละพี่น้องเนาะอ่าซื้อข้าวต้มขนมมาขายนี่แหละประมาณนี่แหละพี่น้องเนาะแล้วก็ว่าสิ อ่าซื้อข้าวมาขายน้ำพี่น้องเนาะบ่เสียงก็ได้ซื้อสิ่งตาชั่งเนี่ยมามอบให้เราพี่น้องเอ้ย มามื้อนี้บ่เสียงสิเข้ามาอัปเดตมาครอบครัวเราพี่น้องเนาะเป็นแนวใดพี่น้องเอ้ยการค้าการขาย ออกดอกออกผลบ่พี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งไปรับไปชมนำกันเด้อพี่น้องเนาะเบิ่งนำกันพี่น้องเนาะ คักแต่หน้าบ้านเฮือนซานเรานี่แหละนี่เนาะสะอาดสะอ้านเลยเนาะนี่ บัวระบัดคักดีเนาะนี่ เอ๊บอ่ะเข้ามาก่อนเนาะ
สบายดี
โดยสบายดีเด้อ <laughs> เนาะเป็นได้ใดเนาะบ่ได้เข้ามาหานานเลย
เชีย สบายดี เออ ก็อยู่ไปนี่แหละ
อืม โดยโดยป้ามายังอันนี้เป็นพวงอยู่คือหมักกันกี่ควรแท้นี่
เออเครื่องสอบนี่แหละ
เป็นเปียงอยู่อันนี้เนาะ
เออชิดแหง
อ๋อมีแต่อะไรนี่เนาะขายตอกขายตอกเท่าไรเด้นี่เนาะ
เครื่องอะไรเออ
สิ้นแห้ง <laughs> อ่ะว่าว่าหยอกว่าอันน่า
ว่าหยอกว่าตลก
โดย อืมเป็นจังไดเนาะการค้าการขายคือมาคือโล่งจงโปร่งแท้มื้อนี้
เออก็ยัง รุดสองมือเด้ผ่าซื้อเครื่องยัง้บ่มาผ่าน้ำรถน้อยเขาเด้
<laughs> โอ โดยโดยอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตหน่อยเนาะนี่ไม่นะ
ผ่าน้ำรถเขาเจ้า
อ๋อเป็นข้าวต้มขนมพวกนี้บ่
โดย ผ่าน้ำรถตลาดน้อยเนี่ยนะก็ผ่ารถอันหุ่นได้แน่ พวกรถโดยสารเด้
โดย
แล้วก็ยังบ่มาซอกซอกสองมือเลยบ่ลงหัน
โดยโดยครับ เท่ากับก็อันยังขายคือเก่าอยู่เนาะ
โดยยังคายเก่าอยู่
โดยยังได้กำไรออกผลอยู่บ่อ้าย
ก็ อยากขึ้นก็อยากเบิดไปหลายเลยเพราะว่าไข่เด้บัดนี้เมียก็ลูกลูกบัดนี้
อื
ลูกลูกแล้วก็
ม
โอ้ยไผว่าสิยังเนาะเลือดออกหลายโดย
ลูกลูก เอ้าคือว่าจั่งซั่นเนาะบัดว่าสิมาถามข่าวดีอยู่ว่า
เลือด
โอ
สามเดือนปลายให้ญ่ได้ซ้ำกระปั้นออกมาทั้งผกเลย ออกมาทั้งผกเลย แล้วก็
โดยโดย
ปัวกันก็เบิดลายแล้วเข็มหนึ่งสี่สิบสี่สิบสักยาแล้วก็ได้
อื
ก็เบิดลายเติบแล้วก็เพื่อนจะให้ข้าวสโลมมาแล้วหักบ่มีเงินมีทองแล้วก็เลิกบ่เข้า
ม โดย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 
โอ้เขามีเงินแต่มันก็ฮุบไปห้องหมอแหละมันผัดบ่นั่นเนาะมันขาดขาดเขินๆเนาะ
อ๋อ
ลูกไข่แต่เริ่มขายเครื่องแล้วลูกก็ไข่ลงใส่เลย <laughs>
ป่วยเป็นแพงมาเลยเนาะ
แม่น
เจ้า
ก็หาไปไปซี่แหละตอกแตกไปตามตื้มกันน้ำใส่เจ็บใส่ไข่นี่แหละ
โดยโดยอ่า
ทั้งพ่อทั้งลูกวันนี้เช้าไข่แล้วเมียปึ๊บลูกใส่บาตรลูกลูกอีกบาทนี่
อื
แต่ว่าครัวกันบ่ได้เว้าจังว่าเลือดออกบ่ได้เว้าเลือดนะ
ม โดยโดยโดยอ่าเฮาขอ
โดย
อนุญาตรบกวนอ้ายอันพักเบรกตัวนี้เนาะมานั่งพี่ก่อนก็ได้เนาะ
โดย โดย โดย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 
โดยโดย อ๋ออ่ะอ่ะสบายดีเด้อเด้อ <laughs> สบายดีล่ะ
สบายดี
<laughs> เด้อเด้ออ่ะก่อนอื่นเนาะขออนุญาตเนาะอัน
โดย
ทั้งน้องๆลาๆได้เพิ่นไปไสเนาะ
ไปโรงเรียนเบิดได้สี่คน
เฮาเปิดเรียนแล้วบ่
โดย
อ๋อ
หลายมื้อแล้ว
อืมเปิดร่ำเปิดเรียนแล้วเนาะ
เออไปโรงเรียนเบิดสี่
โดยโดย
ยังผู้เดียวนี่แหละเนาะนาง
<laughs> โดยพอดีอันน่ะเฮากะมาเอามีปึ้มมิกซออยู่เนาะเดี๋ยวมาให้ทั้งน้องหล่าเพิ่น
<laughs> ยังบ่ได้ไปผู้เดียวนี่ โดย โดย โดย
โดยโดยโอ้เป็นนิไดเนาะคือว่า
ยังเมื่อยอยู่
แท้ง อ๋อ
แบบมันขาดเลือดหลายเนอนเลือดสามชั่วโมงปลายมันเลือดออก
โดยโดยโอ้อันน่ะ โทษเด้อเนาะอันแท้งนี่คือเกิดล้มบ่หรือว่าแบบใดเอ่ย
แบบอันไปหาหน่อไม้แล้วพระราชห้วย
อ๋อ
ก็เป็นมาแต่อันไปหาหน่อไม้พวก มาแล้วก็เลือดก่อนลูกสิออกนะก็สองมื้อเลือดออกนะ เลือดออกสองมื้อแล้ว มื้อที่สองมันแต่สิได้แทงออก พอแทงออกแล้วก็เลือดนั้นบ่ได้หยุดสามชั่วโมงปลาย
สามชั่วโมงปลาย
ก็ว่าบ่อยากยั้งนั่นแหละ
อ๋อ
ก็เว้าคำ บ่มีบุญก็จะว่าซ้ำก็แต๋วพู้นแหละ
โอ้เนาะ
มันเมื่อยเบิดแล้วเด้มันลอยเบิดแล้วมันหักบ่มีเงินไปโรงหมอซื่อๆแต่พากันอยู่
อืม
อยู่แต่ออกมานี่ก็หาก็ได้สองสามมื้อออกจากไผนะ
อื
ยังเมื่อยอยู่เดี๋ยวนี้ก็ยังเมื่อยยังเจ็บในท้องในไส้อยู่
ม โดยโดยโดย
ยังเมื่อยยังพลอย
อัน โดยจากอัน ที่แท่งนั่นคือล่มเนาะ
ล้มพระราชห้วยเนี่ย
ปอโตนี่อันตรายเด้อันนี้เนาะ
หาหน่อไม้แล้วก็ลงไปทั้งกระบุงกระตาลงนำกัน
กลับมาเดี๋ยวมาเป็นอยู่เฮือนพี่บ่
กับเป็นมาแต่พุ่นรู้สึกว่าเลือดออกนะ
อ๋อเลือดออกมาแต่ตอนหาหน่อไม้พุ่นเลยเนาะเอ้ย
โดยแต่ว่ามันบ่แห้งก็เลยยังบ่จักว่าสิแท้งลูก
อื
บัดพอมาฮอดนั้นเฮือนกับประมาณ
ม
สองสาม ชั่วโมงแล้วเลือดออกหลายบัดนี้ ก็ยังบ่ทันได้ออก ก็รู้สึกว่ายังบ่ได้เจ็บในไส้หั้นนะ
โดยโดย
จน มื้อที่สองพี่มันเจ็บ จนนั้น คันมีเงินก็ได้ได้ไปโรงหมอนะมื้อนั้นก็ได้
วันนี้อันแท่งเนี่ยคือแท่งอยู่ในเฮือนนี่บ่
แม่นแทงอยู่ในเฮือน้
โอ โดยโดยโดย
รู้แล้วก็เมื่อยแล้วเนาะแนวเลือดมันออกหลายแล้วมันพลอยเลย
โดย
เลือดก็สองมื้อแล้วกลางคืนก็เบิดคืนมันหักบ่หลายหั้นนะ จนมื้อเฮาลุไปเลือดจะได้ออกหลาย
เนาะดี
ผ่านมานี่ก็หาก็ได้สองสามมื้อเฮาออกจากไผอยู่ไผได้สามมื้อสามคืน
โดย
ออกแล้วก็ยังเมื่อยอยู่เดี๋ยวนี้ก็บ่มีเงินใส่สโลม
อืม
ยานั่นซักเข็มหนึ่งสี่สิบพัน เบิดสองสามเข็มแล้วซักยามันหักเมื่อย
โดยโดยโดย
แพทย์หมอเพิ่นมาซักยาเพิ่นเว้ากับ เว้าได้ก็จะขอให้เขาเลือดเพิ่นว่า แบบเลือดมันออกหลาย
เลือด
เลือดขาดไหล
ขาดเลือดเนาะ
ขาดเลือด
โอ
เลือด้สามเท่าไรแล้วเพิ่นเว้านั่นเลือดสามส่วนยังเหลือส่วนเดียวเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นฉีดเข้าไปมันเลือดดำเบิดเลยเด้ เลือดดำเพิ่นว่า
โอ้ดีแต่อัน บ่เป็นหยังเนาะทั้งแม่ทั้งเอื้อยนี่
โดย ว่าสาธุพระเจ้าเพิ่นเบิ่ง
โดยอันจักเดือนนะที่แท้งนั้น
สามเดือนปลาย
สามเดือนปลายโอ้ใหญ่แล้วนี่เนาะ
ซ้ำกระปั้นนี่แหละ
อืม กำปั้นนี่เนาะ โอ้อันตรายแท้นี่เนาะ <laughs> หาอยู่หากินแบบนี้เนาะ อ้าโธ่ อืม ก็คือว่าเนี่ยนะเราบ่อยากไปสิบ่อยากให้มันเป็นแบบนี้เนาะเว้ยเนาะ
โอ้ยก็มีเงินก็ฮุบไปได้เมื่อนพุ่นแหละเลือดไหลเบิด
อืม
น่องอยู่เลือดนะยังจำเป็นตายว่า <laughs> บ่ฆ่าตายก็บ่ตายว่าบ่มี นะมีมันก็บ่พอเนาะเล็กๆน้อยๆไปโรงหมอมันคุมื้อมันบ่แม่นน้อยนะ คนดีกินก็พอแห้งแล้ว <laughs> ว่าแต่ว่าคนเจ็บเป็นกิน
โดย
คันอัน
แพง
สี่เดือนไปมันก็สิเป็นคนแล้ว
โดย ก็ สิสี่เดือนน่ะเนาะคือว่านะถ้าเราไปซ่องไปหยังเราก็คือสิรู้เพศได้เด้เนาะ
โดย แม่น
อ๋อ
ก็ยังใครโทษแต่บ่ตายว่าซั่นซะ
เมื่อยแฮงคักบ่เอ่ยขออนุญาตเด้อตอนที่เจ้าอันนี้
ก็ตอนนี้ก็เมื่อยแล้ว
ตอนนี้ก็ยังเมื่อยอยู่เนาะ อืม ทางอัน เพิ่นว่าให้เข้าเลือด น้ำเกลือแบบซี้ได้เสียเอ่ยได้เข้าได้อยู่บ่
ก็ได้คือกันเพิ่นว่าสู้แฮงไปนำเพิ่นเว้านะ
อืม อืมช่วงนี้ก็พักผ่อนให้เพียงพอได้อช่วงนี้เนาะบ่ต้อง
แม่น
ไปหาอยู่หากินเนาะ
แม่นไปไสก็บ่ได้นะไปกลางบ้านยังบ่ได้มันเมื่อย มันยังก็อยู่ในเรือนแล้วก็นอนอยู่
อื
คำว่านั่งหลายลุกหลายก็เป็นวิน
ม
แบบเจ็บเบิดนั่นในหัวในท้องก็เจ็บเดี๋ยวนี้นะ
กินข้าวกินน้ำนี่แซ่บอยู่บ่เอ่ยตอนนี้ฮะ
ก็บ่ปานใดนะ
บ่ปานใดบ่
บ่ปานใดบางเทื่อก็มันบ่อยากอะกินไป เมื่อยส่วนหลายนะ
โดยโดยโดย อ้าวเนาะ แต่อัน ดีแล้วล่ะเนาะมันทางแม่บ่เป็นหยังเนาะอืมดีแล้วล่ะ
แม่น ว่าซั่นละพอแห้งลูกก็ห้าคนแหละ
ลูกดีนำ อืมถ้าเป็นหยังมานี่ก็โอ้ย ว่า โชคดีเนาะอัน ที่อัน เพิ่นพากันกินหยังซะที่บึ้มๆอยู่หน้าบ้านเจ้าตอนนั้นน่ะ
โอ้เพิ่นเอาหมามาคั่วหมามาคั่วแล้วก็ปันกันผู้ละผู้
อืมมามาครัว
เขา โดย คนทางบ้านพุ่นแหละมาคั่วแล้วก็
มาครัวอยู่หน้าเรือนเจ้านี่บ่หน้าบ้าน
บ่คั่ว
แม่น
เจ้านี่บ่
นี่แหละคั่วในบนทางแหละบน
ครัวนี้
อ๋อ
ทางเที่ยวแหละ
เพราะว่าเราเห็นในช่องของบ่เตียงอะนะ
แม่นเด้คงทันคงทางเที่ยวแหละ
แบบ เขาเจ้าบ่มีพื้นเขาเจ้าว่านะ
หนทาง พระเจ้าบ่มีพื้นเลยดึงดึงพื้นมาหันมาคั่วบัดทางอื่นแหละเพิ่นแหละคั่วที่ทางก็ได้ติว่าเป็นหยังทางทางกลางบ้านเนาะบ่แม่นเฮือนเฮากับเฮือนเฮาเฮาบ่ให้เอาเข้ามานี่นะ
มา โดย
เข้ามาเดินในเฮือนบ่ให้เขาเดินบ้าน คั่วอยู่ทางพู้นก็ทางทางคนเที่ยวทางรถพู้นเนาะก็คั่วก็คั่วแหละ
อื
พอดีบ่าวเตียงมาประสบแล้วก็เพิ่นถ่ายกล้องเลยข้อยยังนอนไข้อยู่ตอนน่ะข้อยยังไข้อยู่
ม โดย อ๋อ เดี๋ยวอันขออนุญาตเนาะอัน ครอบครัวอ้ายก็อันกินคือกันอยู่บ่
แต่เมื่อก่อนก็กินอยู่ นี่นี่น่ะตอนนั้นก็เมียก็กินนำเขาแหละเมียก็ได้
อ๋อเอื้อยนั่นก็กินอยู่เนาะเอื้อยเนาะ
กิน
อ๋อ
ผัวนำบ่ได้กินผัวน่ะ
อ๋อ ที่เพิ่นมาครัวอยู่นี่ก็กินมื้อน่ะเนาะ
แม่นกิน
บ่ได้กินอันนี้
เด็กน้อยเด็กหยังลูกเจ้าก็กินคือกันบ่
ก็ กินเขาก็แนวเด็กน้อยเนาะบ่จักหยังก็กินไป
เขาบ่รู้หยังเนาะพ่อแม่ให้กินแล้วก็กินเขาก็ได้
โดยคือว่าเนี่ยเนาะเฮาก็
แม่น
อืม
เขาบ่พากินเขาก็บ่กินเด็กน้อยเนาะ
แม่นเนาะ
คือว่าล่ะเพื่อเฮาสิกินก็โดนจะได้กินเทื่อหนึ่งเนาะ
อืม
โอ้ย
บ่สู้ได้
สามสี่เดือนยัง
อืม
กินดอก
บ่ได้พ้อบางเทื่อก็ได้
โดย
ส่วนหลายก็มันก็พวกแก้วเอาไปแล้วก็บ่ได้ค่อยเข้ากันดอกลาวเขาก็บ่ค่อยซื้อได้
โดนๆจะได้กิน
อืม
ดอก
โดยก็
มันตัวสองสามแสนแหละ
เห็นเนาะน้องตุ๊กน้องติ๊กก็เนาะพากันกินป๊อโธ่
แม่น แม่น แต่ทางพ่อพร้อมเพิ่นแหละ
โดยก็
เออ
ทั้งพ่อทั้งหยังเพิ่นก็กินนำกันเบิดเลยเนาะ
กินเบิดแหละเออกินเบิดกันเบิด
อืมแต่เอื้อยนั่นแต่เอื้อยนั่นกินมื้อน่ะเนาะ
ห้าคน
กิน
แต่อันอ้ายนั่นเพิ่นป่วยบ่เจ้ามื้อนั้นน่ะ
บ่ ไข่ยัง
ไข่
เป็นไข้
ไข่เด้ผู้ที่สิบปลายมื้อเนาะไข่เนาะ
สิบแปดมื้อ
ไข้เห็นบ่
โดย
อ๋อ
ไข่แล้วก็ต่อลูกมา
สิบแปดมื้อบ่ได้กินข้าวบ่ได้กินน้ำนะบ่ได้อยากกินหยังดังก็บ่ได้ถึกกินก็ไปกวดเขาก็ว่าโควิดนั่นแหละก็บ่บ่บ่ได้กวดเลย
บ่มีฮอดกินฮอดหยังเลยบ่
เออบ่ไปกินเลยนะ
สัมผัสอิหยังฮอดบ่นี่เลยเนาะบ่มีรสชาติเลย
เออ บ่ถึกหยังเลย บ่มี
โอ
ยังลูกผู้น้อย้ผู้นี้เดี๋ยวนี้ กลางคืนละไข่
แต่ซ้ำเพื่อมาแต่พุ่นเลยก็ได้ใคร
กลางเว้นละลิ้น
โดย
ซ้ำเพื่อมาซักยาตลอดอยู่ก็ได้
แบบ ไข่เลยเลยนะเฮือนก็ได้
แบบจักแบบใดนะจักไข่ไปได้ไข่อันนี้นะไข้หวัดอันนี้นะบาดดีบาดเซาจักแบบใดเว้าให้บ่ได้
อืม
ต่อจากไข่
จักแบบใด
มันเป็นน้ำมันภาพ
มาแล้วก็
แม่น
อากาศเนาะอืมเป็นทั้งนี่แหละ
แม่น แม่น
อืมมีแต่เฮาระมัดระวังเอาเนาะ
แม่น
โดยโดยโดย เนาะพี่น้องเอ้ยมาว่าสิมานี่แหละมา อัปเดตให้ทางแม่แหน่เบิ่งเนาะกับพี่น้องเฮานี่แหละว่าการค้าการขายเป็นแนวใดวะเนาะ
โดย แต่ยังผากเครื่องซองมานี่แล้วบ่ได้เปิดร้านนี่ แต่ว่าคุมื้อก็ขายอยู่คุมื้ออยู่พวกอันลูกศิษย์นี่แหละ
อืม
ลูกชิ้นแล้วก็พวกหัวใจแหละ
โดย
แล้วขนมผมผมก็เบิดแล้วผากซื้อ ไปไปเองไปแห้งเต็กไปเองนะ ทืนทอนก็ขาดไปหลายแล้วทืนทอนก็ได้
ค่ารถค่าล่างบ่น้ำหมอกน้ำมันบ่
เออข้าพเจ้ารถใหญ่ไปก็กลับไปกลับมาก็สองคนก็หกสิบไปเนาะกับผู้เดียวก็สามสิบกลับไปกลับมานะ
อื
ไปกินบัดยากอีกบัดขาดไปเล็กกับไรกับไรเล็กกันหน่อยมันยังกระแพงเบิดของมือนี่ก็ต้องขนมก็ได้
ม
อือ
โดยโดย
คือว่าเขาซื้อสามพัน ซื้ออันซื้อสิบห้าพันมาขายเช้าก็ได้กินห้าพันหรือสี่พัน ชบหนึ่งนะ <laughs> อันไหนก็มันแพง
แม่นเนาะของแพงกำไรก็น้อยเนาะก็ยากยากอยู่
เออ โดย แม่น
อืม
แบบสิ้นใครก็แพงยังก็ได้
อืม ก็บ่เป็นหยังเนาะอันค่อยเฮ็ดค่อยไปถ้าเราบ่ไหวเราก็อ่าหยุดก่อนก็ได้เนาะ
เออ โดย โดย
อืมการค้าการขายก็มีขึ้นมีลงเนาะ
โดย โดย
มันเป็นข้าวน้ำซ้ำปลาเด้อะ
ข้าวนั้นได้ขายศอกครึ่ง แล้วก็ป้อมใส่ผู้นี้แล้วแหละผู้นี้ผู้รู้รู้แล้วก็
สอบครึ่งเนาะ โอ้พอดีขายแล้วเบิดได้เงินเนี่ยมาปักใส่เอื้อยแล้วเลยเนาะ
โดยไปซักยาเข็มสี่สิบสี่สิบเนาะแล้วก็ซื้อหันซื้อนี่แน่แหละ
อ๋อ
แล้วก็ป้อมใส่ผู้เดียวนี่แหละว่าเนี่ยนะ ขายข้าวสอบปลายก็ได้เกินแปดแสนเงินนะ
อื
เงิน
ม
แปดแสนนี่แหละ
เออตัวนี้ยังจักสอบให้
ก็กินนะเด้ยังเครื่องสอบก็กิน
โอ้ยังเครื่องสอบเนาะ
<laughs>
บ่ได้เอาไว้กินซะเนาะ
เออกิน
เอาไว้กินในครอบครัวน่ะลูกเต้าก็หลายอืม
ก็ยังเครื่องสอบ <laughs> เฮ็ดได้เนาะเออ
โดยโดย
มันเป็นไปสิปัญหายังบ่ได้แล้วก็กินนั่นแหละบาดนี้ก็บ่ได้ขายแล้ว
อืม
ข้าวสามสอบ
เขายังว่าเราได้หาหน่อไม้หน่อมันซื้อไปนำ
ขายสอบครึ่ง
อืม
นี่ผัด
ไปแล้วก็ไปบ่ได้
ไปบ่ได้แล้วเด้
ไปบ่ได้เนาะ
แต่สิปัวกันยังบ่มีเลย <laughs> ยังเบิ่งแต่กันซื่อๆเออ
โอ้เนาะ ลูกก็หลายยังมาเจ็บป่วยจังซี้เนาะก็
แม่น แม่น
มันก็มองบ่ขึ้นบ่หยังเกินนะคือว่านะ
แม่น
จักสิไปทางใดทางยา
ก็ยังยังว่าบุญหลายอยู่ได้
อืม
ไผว่าสิยังเนาะ
ปกติมันสิบ่รอดแต่มื้อนั้นแหละ
อยู่เลือดไหลบ่ตุดเลย
เลือดสามชั่วโมงปลายมันบ่ออกมันบ่ตุดหั้นนะ
มาจากลูกออกแล้วเลือดนำบ่เว้าเลือดนะ น้องพี่
อ๋อ
มันลอยเบิดแล้วแข้งขานะมันเมื่อยเบิดแล้ว
เรื่องเขาเบิดแล้วคนน่ะจำเป็นบ่ไปวะ
เขาว่าไปก็เนาะผัวว่าว่าไปเบิ่งโรงหมอเฮ้ยว่าคอ
ถามอยู่ถามเมียไปบ่วะ
นั่นแล้วว่ะ ขอน้ำแพทย์น้ำหมอเพิ่นเฮาบ่มีก็ได้ว่า
ว่าสิไปลองทุกข์ว่ะ
โตพัด คือว่าแล้วเนาะมันบ่มีแล้วมันบ่หานไป ไปฮอดมันก็ต้องเงินโลดจะเฮ็ดโลด
แม่มันแหละ
จำเป็นเนาะคันสิเว้าก็
แม่น
แม่น
ก็จังว่าสาธุจังว่าคำว่า บ่ฮอดมื้อบ่เป็นว่ะอย่าลูกอย่าอย่า
วัดดวงแล้วเนาะคันสิเว้าก็แบบว่า
แม่น
อ่าเงินคำบ่มีแล้ว
มาดูนี่
จังจังใดก็เลือกบ่ได้เนาะ
แม่นแม่น
สิลองกินน้ำร้อนไปก่อนว่ายันว่ามันหยุดว่ะ
อ๋อ
กินมาอยู่พวกมันเลือดออกกินเบิดประมาณ สามสี่ หม้อจะได้หยุด จะได้ไข้แน่นะ
โดย
ถือว่าคืนแหละมื้อนั้นนะ
นั่งเลยลูกนั่งเลยไปไป
กลางคืนก็ถือว่าไปนอนแล้วนั่งกินน้ำร้อนเบิดคืน
อืม
นั่ง
มันเมื่อยแล้วเด้
นี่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 
โดย อืมอันโดยอันเป็นจักมือนะเอ้ยอันที่ว่าหลังจากแท้งมาแล้วก็เพื่อสิหายมานะบ่ใช่เวลาจักมือเนาะ
มัน เพื่อที่อันหลังจากเราออกจากพื้นจากไผบ่
มันคือเจ้าเจ็บหลังจากพระราชล่มมาแล้วก็
เออ สองมื้อ
อ่าเริ่มมาเลยสองมื้อบ่
สองมื้อ
โอ้
เลือดออกก็สองมื้อแบบจนค่ำแล้วประมาณประมาณหกโมงเลือดอันมันจะได้ออกมันจะได้รู้หั้นนะ
อืม
รู้แล้วก็ ว่าแต่ว่ารู้วิทย์แล้วแล้วก็เลือดน่ะก็บ่หยุดเลยบัดนี้นะ
ไหลเลย
เว้าขออนุญาตนำเนาะเบิดผู้คนซ้ำนี่ละเลือดออกแต่เทื่อนะ
โดย เป็น
มันเป็นก้อนนะ
เป็นเลือดก้อนซั่นบ่
เป็นก้อนแล้วก็ปวกออกแล้วก็ไหลรั่วออกโลดเลือดนะ
อื
แบบไหลตลอดเลยนะ
ม
หลังจากนั้นก็คือแบบ มันหักออกบ่แห้งแต่ว่ามันไหลตลอด ถ้าออกแห้งมันก็คือสิบ่รอดเนาะมันออกแห้งอะไรก็ได้
โยไหล
เออแบบมันไหลตลอดเลย
ออกบ่สิ้นสุดจังซี่เนาะมันก็เมื่อยแหล้วคนเราเนาะ
ไหลตลอดแล้วก็เฮิงมามันจะเป็นก้อนออกมาเท่านึง
อืม
ประมาณสิบกว่าก้อนพู้นแหละ
โดย
ซ้ำกับปั้นนี่ การหันก็มีแต่เลือดแล้วมันออกแห้งที่สุดกว่าหมู่นะเพื่อสิฮอดสามชั่วโมงเนาะมันก็บ่ง่าย
โดย เนาะวันนี้ออกมาแล้วก็ต้มน้ำไผ่น้ำหักต้มเฮานี่บ่ต้มน้ำหยังสิบ่
ต้ม น้ำกินเนี่ยแหละต้มน้ำร้อนนะ
อืม
ใส่หวานจอด
โดยโดยโดย
หักไม้อันคนอยู่กำหั้นนะแล้วก็ต้มกินก็อยู่ก็ได้สามคืนอยู่กำก็ได้
โดย อ่ะก็ถือว่าดีแล้วเนาะแม่บ่เป็นหยังเนาะ
แม่น
ถือว่านั่นแหละเฮาก็บ่ได้ ตั้งมกตั้งใจเนาะ
บ่บ่ได้ตั้งมันหัก
คือว่ามันเกิดอุบัติเหตุเนาะเฮาก็บ่อยากให้ไผเจอพบเจอแบบนี้ดอกเนาะ
แม่น แต่เพื่อสิได้สามเดือนปลายเนาะมันก็บ่ง่ายปานใด
โอ้เนาะใช้เวลา
สามเดือนปลายนะ
เกือบสี่แล้วเนาะ อืมจนสิได้อืมรู้เพศรู้หยังแล้วเนาะ
ก็เพิ่นเว้านะเพิ่นก็ว่า ทานเลือดบ่ตุดก็คือเว้าแล้วเพิ่นว่าบางเทื่อก็เป็นคือแต้วเพิ่นว่ามันก็บ่เหลือแล้วเนาะ
โยมเอาเลือดไหลๆได้บ่เนาะ
มันฮอดพุ่นแหละ
เลย
ของเฮามันก็อยู่น้ำเลือดหั่นบ่มีเลือดมันก็เบิดแล้วแหละคน
อืม โดย
แพทย์เพิ่นก็ยังว่าบุญเจ้ายังหลายเพิ่นว่า เลือดสามเปอร์เซ็นต์ยังเหลือเปอร์เซ็นต์เดียวเพิ่นว่า
โดยเนาะก็ถือว่าบุญนำค้ำชูเนาะเอ้ยเนาะ
แม่น
โดยโดยโดย
เอาไปแบบคือว่าเนาะลูกก็ห้าคนแล้วบัดนี้
ฮะ มันสิเว้าก็ ย้อนความอันหาอยู่หากินนี่แหละเนาะคันบ่ไปก็ลูกเต้าก็จักสิกินหยัง
แม่น แม่นถ้าสินั่งท่าแต่กิน
เนาะก็หลายสิ่งหลายทาง
ในเฮือนมันก็บ่เป็นเนาะลูกก็สี่ห้าคนแล้วบัดนี้
โดย
แล่นไปหาน้ำไปหาแล้วก็เป็นโลด หาเฮ็ดแน่มื้อนั้นน่ะ
อืม
ทั้งเฮ็ดทั้งหน่อไม้ไปหา ไปแล้วก็เป็นมาพุ่นมาฮอดแล้วก็พอเจ็บท้องเฮ้ยจักข่อยเป็นหยังวะ
อืม
บ่ได้ล้มบ่ล่ะวะ
อืม
ตกห้วยว่ะ
<laughs>
ตกล้มบ่ล้มแล้วตกห้วยออกมาแล้วก็เจ็บท้องก็นอนเลยไปสองมื้อ
อืม อืม
กลางคืนก็จักว่ามันสิออกก็คือบ่ออก ก็ยังบ่จักว่าสิรู้ลูก
โดย
มีแต่เจ็บอย่างเดียวหั้นนะ
จั่งสิรู้อาการเนาะ เนาะ อ่ะโอเคเนาะอันน่ะทางน้องหล่าก็ยังบ่ทันได้มาอยู่เนาะแต่โรงเรียนก็
โดย
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเฮาสิเอาปึ้มมิกซอมาให้เด้อ
หัก
เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อเอ้ยเด้อ
โดย
อ่ะโอเคพี่น้องเนาะเอาปึ้มมิกซอมาให้ทาง อ่าลูกแล้วก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าบ่ได้ซื้อข้าวต้มขนมมาเนาะเพราะว่าเป็นว่าเป็นแม่ค้าอยู่แล้วว่า <laughs> โดยอ่ะปึ้มเล่มนี่เนาะย่างนาย่างดีเด้ออันนี้ส่งมาจาก อ่าพี่น้องฝั่งไทยเพิ่นมาข้ามมาส่งให้เฮาอยู่พี่เนาะ โดยเฮาเดือจากอาณา ไปแจกอยู่พี่น้องเมืองนองพุ่นน่ะเนาะก็เลยอ่าคิดนะเข้ามาได้มามอบให้ทางอันลูกเจ้าเนาะโดยเด้อเด้อ
อืม จ้ะ
ครับ นี่ก็เป็นปึ้มมิกอันนี้ซอยเนาะครบเลย อืมให้เพิ่นชี้แจงกันเนาะกันสี่คน
โดย
โดยเนาะอาณาเอ้ยถ้าเฮาเอาเงินให้เจ้านี่ ใส่น้ำเกลือหรือว่าอันสโลมอยู่เนาะเท่าไหร่เนาะ
สองแสน
สองแสนบ่
โดย
อืมโดยฮะเอ้ยอ่ะผมทำเงินก่อนเนาะ
จ้ะ
โดยโดยอ่าเนาะก็ถือว่า อ่าดีแล้วเนาะแม่บ่เป็นหยังก็ขอให้ต่อไปนี่ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะตลอดไปเด้อเด้อ
อืม สาธุสาธุ
โดยก็อยู่นำลูกเต้านี่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ตลอดไปเนาะเนาะอันเงินจำนวนสองแสนกีบอ่าเป็นเงินของอ่าทางแม่ฮักเนาะ
โดย อืม
อืมอยู่ทางต่างประเทศพุ่นเด้อเนาะ
ก็ขอบบุญขอบคุณทางแม่ฮักทางต่างประเทศเนาะ เพิ่นอยู่ดีไม่แห้งสุขกายสบายใจ
โดย
การงงการงานก็ให้รุ่งเรือง ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อให้มีแต่ความสุขกายสบายใจให้อยู่เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานสาธุ
โดยโดย ฮะสนอถือว่ามามื้อนี้ก็ มาอัปเดตให้ทั้งอันแม่เพิ่นที่มาการช่วยเหลือรอบหน้าเนาะเพิ่นให้ไปชมเบิ่งนำกันอีกรอบนึง
โดย
แล้วก็ ถือว่าได้ยินกับข่าวบ่ดีไปได้เนาะแต่ว่ามันผ่านไปแล้วเนาะ
โดย
โดยโดย ฮะสุดท้ายนี้เฮาก็สิขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อนบัดนี้เนาะ โดยโดยเดี๋ยวมื้อหน้ามื้อหน้าสิเข้ามาเยี่ยมมายามอีกรอบหน้าเด้อ โดยโดยฮะสบายดีเด้อเอ้ยเด้อ โดยฮะอ้ายกลับก็เด้อบัดนี้เด้อเนาะ <laughs> เจ้าเจ้าเนาะสบายดีเด้
โดย อยู่ดีมีแฮงเด้อบ่าวเชียงเด้อเดินทางด้วยความปลอดปลอดภัย
อ เจ้า เข้ามาที่สวนผักสวนหญ้า อ่าของไอ้นงก่อนพี่น้องเนาะ ก็โอ้พี่น้องเนาะว่าสิเข้ามาอัปเดตถาม อ่าเรื่องการค้าการขายแล้วพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ถือว่า อ่าหยุดไปหลายมื้อแล้วพี่น้องเนาะทุนกำไร อ่าฮอดจอดบ่ถึงพี่น้องเอ้ยเครื่องของมันแพงพี่น้องเนาะ โอ้ยก็มาก็ยินกะข่าวก็บ่ค่อยดีปานใดพี่น้องเนาะ อ่าทางอีหลอเพิ่นก็แท้งลูกแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าสามเดือนปลายพี่น้องเนาะลูกเราก็ อ๋อพี่น้องเนาะสิเป็นกูเป็นคนแล้วก็ อ่าแท้งพี่น้องเนาะแท้งเกิดจากสาเหตุอันน่ะ แล้วไปหา หน่อไม้พี่น้องเนาะไปหาหน่อหมกหน่อไม้มาขาย อ่าเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้านี่แหละพี่น้องเอ้ยนำเงิน แต่ว่าเกิดพระราชล่มพี่น้องเนาะ พระราชล่มลงไปกับ กลับมาบ้านกับสองมื้อว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะเจ็บท้อง ก็รู้สึกได้เลยว่าเจ้าของน่ะแท้งแท้งแล้วบัดนี้พี่น้องเนาะ ใช้เวลาเพื่อสิ อ่า เจ็บปวดนี่แหละพี่น้องสองมือเพื่อพี่น้องเนาะ ก็ทรมานพี่น้องเนาะสำหรับเอื้อยเพิ่นก็นึกว่า อ่าเพิ่นสิบ่ได้อัน อยู่แล้วว่าซั่นพี่น้องเนาะก็ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะก็หดหู่อยู่พี่น้องเอ้ย โดยสำหรับผู้เสียงนี่ก็ขอให้ทั้งเอื้อยรอเพิ่นนี่ต่อไปพี่น้องเนาะว่าภายในและครอบครัว ของเพิ่นก็ขอให้มีแต่สุขภาพอ่าร่างกายแข็งแรงตลอดไปเด้อเนาะความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีพี่น้องเนาะโดยต้องขอบบุญขอบคุณอ่าพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ในประเทศใดก็ต่างประเทศกันเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเนาะที่เข้ามากดติดตาม และรับชมอ่าคลิปของบ่เสียงตั้งแต่ต้นจนจบพุ่นละพี่น้องเนาะแล้วก็ที่บ่ข้ามโฆษณาให้บ่เสียงพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้พี่น้องเนาะอ่าบ่เสียงก็สิได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องเนาะไว้มาพบมาเจอกันในคลิปหน้าอีกต่อไปสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องการเบอร์สู่คู่สู่คนพี่น้องเนาะสบายดี